สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจ้หวีอีกแล้วนะคะ วันนี้เจจะพาทุกคนมาเล่นสล็อตมังกรนะคะ ทุน 1,000 บาท เริ่มเลยจ้า ทุน 1,000 บาทนะคะทุกคน เบ็ดเราใส่ไปที่รอบละ 45 บาทเลย วันนี้เจจะพาทุกคนมาลองเปลี่ยนแนวนะคะ เป็นสล็อตมังกรทองนั่นเองนะจ๊ะ โอ้โห ว่ามันจะแตกจริงหรือเปล่า โอ้โห รอบแรกเรามาที่ 100 ไปเลย ถ้าได้นี่เจ๊จะไปถอนตังเลยนะทุกคน โอ้โห ดูสิ อุ้ย big win โอ้ต้อนรับเจได้ดีมาก สงสัยเจจะต้องย้ายมาเล่นสล็อตมังกรแล้วนะคะ โอ้โห ขนาด bet แค่ 45 บาทนะคะทุกคน คิดดูถ้า bet เยอะกว่านี้ต้องมีโอกาสแตกเยอะมากนะ อุ๊ย โบนัส โบนัส อุ๊ย ทุกคน โบนัสไหม อุ๊ย น้องมังกรทอง น้อน อุ๊ย ทุกคนค่ะ น้อน โอ้โห เจรักมาก ทุกคน เจ love มังกรทองมาก เจได้โบนัส 12 free spin นะทุกคน เจรักมังกรทองจ้า เจจะชอบเกมนี้แล้วนะคะ เริ่มชอบแล้ว ถ้วยมังกรมังต่อด้วย mega win เลยค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนเราได้ 6,000 แล้วอะ 6,000 น่ะทุกคน โอ้ย นี่ทุน 100 อุ้ยไม่ใช่ทุน 1,000 นะทุกคน แล้วก็ bet 45 บาท โอ้โห สุดสุดจริงอ่ะทุกคน สุดจริง โอ้โห ไม่พูดเยอะเลยนะทุกคน คลิปนี้ แบบแตกกันเห็นๆเลยนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะ อันนี้เข้า free spin อีกอ่ะทุกคน ไม่ต้องเสียตังค์เลยอ่ะ ดูสิมังกรทอง โอ้โห เจ๊จะชอบเกมนี้มากนะคะ โอ้โห จะเปลี่ยนใจแล้วนะเนี่ย สล็อตโลมาที่ว่าแตกดี เจอสล็อตมังกรเข้าไป โอ้โห เจอเกมมังกรเข้าไป โอ้ย ดูสิคะ แต่ว่ามันก็แอบช้านิดนึงนะ ไม่เหมือนโลมานะ โลมาเราสามารถแบบว่าติ๊กได้เร็วกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เจก็ได้ตังค์นะคะ เจก็ชอบนะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างใต้คลิปได้เลยนะ ว่าอยากให้เจเล่นสล็อตแบบไหน หรือว่าเล่นเกมแบบไหนนะ คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ทุนเท่าไหร่นะคะ คอมเมนต์มาได้เลย มาร่วมสนุกกันนะเหมยมังกรทองมาอีกแล้ว วันนี้มันเป็นวันของเจ โอ้โห ทุกคนดูสิ 7,000 แล้ว โอ้โห ถอนเลยจ้ะ ถอนเลยจ้า จังหวะนี้ 7,000 7,000 จะถึงหมื่นไหมเนี่ย ดูสิ ดูสิ ได้ 7,000 แล้ว โอ้โห เอาเร็วๆหน่อยสิจ้าคุณสล็อตจ๋า ตอนนี้นะคะเราก็เหลือ free spin อีกเท่าไหร่นะ เอ้ย น้องมังกรจะมาอีกไหมเนี่ย โอเคโอ้โหเราได้ 7,600 เลยนะทุกคน ทุนเรายังเหลือเหมือนเดิมอ่ะโอ้โหทุกคนแสดงว่าเราได้ กำไร 7,000 ใช่ไหมบวกทุนอีก 1,200 โอ้โหทุกคนเราได้ 8,800 อะ โอ้โห โอเคเจ๊จะพอแล้วนะคะทุกคนเจ๊จะไปกดตังค์นะคะก่อนที่มันจะหมด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะโอ้โห 8,000 เลยจ้า บวกกับทุนนะอุ๊ยดีอุ๊ยดี